ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับอาจารย์ต้อมครับ เอฟ ซี เนาะ มื้อนี้เดินทางมาไกลครับ มาทางบึงมะลูครับท่านผู้ชมเนาะ อยู่ติดๆกับอำเภอภูมิสะล่อนพี่ล่ะครับ ต่อเขตกับชายแดนเขมรเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ มาลุ้นกันครับว่าอาจารย์ของเฮานี่สิอยู่บ่เนาะครับเนาะ มาจนน้ำมันจำเกครับ เอฟ ซี ขอให้มีโชคใหญ่เนาะครับเนาะ ขอให้มีโชคใหญ่ครับอาจารย์ต้อมของเฮาครับ เพื่อจะได้ มีเงิน ใส่ใจเติมน้ำมันในจักหน่อยนะครับ เอฟ ซี แต่เพิ่นเพิ่นแม่นเด้เพิ่นแม่นเด้อาจารย์ต้อมนี่ครับ ไปทางพุ่นนะครับ เขามาในป่าพี่ละครับ อันนี้เป็นสำนักสงฆ์ด้วยครับนี่นี่กำลังสร้างใหม่นี่ครับ สำนักสงฆ์ครับ บึงมะลูเนาะครับท่านผู้ชม นำมา ทงไฮทงหน้า ไปตามหาอยู่ในบ้านบ่เจอครับ เอฟ ซี ต้องเข้ามาทงหน้าครับ งวดนี้สิเป็นจังไดเนาะครับเนาะปู่เจกสิมาบอกตัวใดก็ยังบ่ทราบ ว่าสิอยู่บ่อาจารย์ต้องเข้าครับ มาลุ้นนำกันครับ ฝนตกดีครับ ลุยอย่างเดียวนะครับเนาะ เพื่อที่จะหาตัวเลขไปฝาก เอฟ ซี เนาะครับ เด็ดๆครับ แต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแอมเลาะทุ่งนำไปเด้อครับเนาะ นี่ครับ เข้ามาในป่าจอกหลอกนะครับ ทางรถนี่สวนกันบ่ได้ล่ะครับ ป่ายางครับ เอฟ ซี อืม รถยังนอกขวางทางเออใครอยู่เป็นรถสูบ เออเจอพอดีครับ เอฟ ซี เจอพอดีอยู่กลางทาง เจอพอดีครับ นี่เจอแล้วนี่ โอ้ยสั่งเป็นบุญวาสนาอีหลีเลยนี่ครับ เจอพอดีเลย เอออาจารย์ สวัสดีครับสวัสดีครับ เออไปหาอยู่ในบ้านไม่เห็นเลย อาจ
อยู่หน้านอนหน้า
อาจารย์สิไปไสครับนี่
สิไปเอาปุ๋ย
บอกโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งสัมภาษณ์อยู่นี่เลยครับนี่นี่นี่เดี๋ยวขออนุญาตดับรถไว้ก่อนนะครับเนาะ สิไปเอาปุ๋ยว่าสันครับเกือบบ่เจอกันครับ อืมอาจารย์ต้อมครับ เอฟ ซี เนาะ ดับเครื่องก่อนครับผมนั่น เนี่ยลืมขากล้อง เดี๋ยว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 ข้าวหนึ่ง
เดี๋ยวสินั่งจัง
ครับผมเนาะเป็นที่เรียบร้อยอาจารย์เพิ่นสิยืนเอาเนาะครับเนาะ
ครับ
เจอกันอยู่กลางทางป่ายางครับพุ่นหน้าอาจารย์ต้อมอยู่ทั้งพุ่น
ข้างใน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สิไปซุกปุ๋ยมาใส่ย่าง
เอาเอาปุ๋ยมาใส่ยาง ครับ
ซุกได้เทื่อละสอบนะมันบ่มีย่างนะมันแบะ
โอ้บ่น้ำยางบ่ค่อยออกบ่ครับ
บ่ทันได้เปิดเขามันบ่ออกน้ำท่วม
อืมครับ สดๆร้อนๆเลยเนาะครับนี่เนาะ <coughs> อ่ะทีมงานตั้งกล้องเลยครับ นี่ action เลยครับโอ้แน่นอนเลย
<laughs>
ผมถ่ายมาแต่ในรถพุ่นนะครับ
ว่า
แม่นครับ
เพิ่น จังใดดอกเพิ่นเว้าฮอด ปู่เจ๊กเพิ่นท่าเจ้า
โอ้ถาผม
เออ
อู้สาธุสาธุสาธุ
เพิ่นว่า สิกล้าบ่เพิ่นว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมามามา
เออ
โอ้ยุ่งหลายเนาะอาจารย์เนาะ
ครับโอ้ยยุงหลายแฮงเบิ่งติ
อ่ะอาจารย์ยืนอยู่นี่แหละครับ เพราะว่านั่งบ่ได้มันยุ่งครับ อาจารย์เพิ่นว่าขออนุญาตยืนเอา ครับ ให้เด็ดๆครับ ปู่เจ๊กนี่แม่นนะครับ เข้ามาหลายงวด อันนี้ก็ต้นอิหยังก่อนที่อาจารย์มาพาบ่าวแอมเราทงมาทำพิธีเอา
เพิ่นดู
กกดูผีสิง
ครับ ผีเด็กน้อย
ผีเด็กน้อยอยู่หั่น
เออเคยได้เนาะ
เคยได้เคยได้ครับ
สวัสดีค่ะลุงต้อมสวัสดี
<laughs> ครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งเอาเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังหน่อยครับอาจารย์
อันปู่เจ๊กเพิ่นมา กระจอกกระแจกบ่ได้ก็ปกติเพิ่นว่า
เดี๋ยวยับไปไกล
บ่ได้ก็ปกติน่ะธรรมชาติเพิ่นว่า
ครับผม
อันบอกบ่าวแอมเด้อเพิ่นว่า
ครับ
อันงวดนี้กล้าเท่าใดเพิ่นว่าอย่าจอกแจกร้อยสองร้อยบ่ต้องมาเว้าดอกเพิ่นว่า
ครับผม
ให้เมียนั่น เอาจักห้าร้อยผัวนั่นพันหนึ่งกล้าบ่เพิ่นว่า
อันให้ ให้บ่าวแอมในทุ่มแบบหนักเลย
เออเพิ่นว่าเมียนะเอาห้าร้อยเพิ่นว่าเอาไว้ซื้อกับข้าวกินแหน่
ครับอืม ครับ
อันผัวนั่นพันหนึ่งเมียห้าร้อยกล้าบ่เพิ่นว่า
อืม ครับ
เออแน่คือว่าจังซั่น ฮะว่าจะได้ก็เก้าห้ากล้าบ่เพิ่นว่านะ
เก้าห้า
เออเก้าห้ากล้าบ่เมียห้าร้อยอันพันผัวพันหนึ่ง
ครับผม
พ่อบ้านพันหนึ่ง
อืมครับ
เออผู้หญิงนั่นห้าร้อยกล้าบ่เพิ่นว่า
ห่วย คือสร้างว่าแนวห้าร้อย
เออ เออ
ครับ
พันพันกับห้าร้อย
เออ ก็ห้าศูนย์กับหนึ่งศูนย์บ่หรือจังซั่นบ่
หนึ่งห้าศูนย์กับเก้าห้าบ่คะ
เออเพิ่นว่าเก้าห้ากล้าบ่สองตู้นี่ล่ะพนันกันบ่เออเก้าห้านี่กล้าบ่อย่าร้อยสองร้อยนะ
เก้าห้า อืม
อันผู้หญิงนั่นห้าร้อยจังมาสม
เดี๋ยวทีมงานปากกามาจด
บ่าวบ่าวแอมนั่นพันหนึ่งมันจังสมกล้าบ่เพิ่นว่า
ครับผม อ้าว ให้ทีมงานว่าไปนำกัน
เพิ่นว่าเออกล้าบ่ให้ถามเด้อเพิ่นว่าคันเพิ่นว่าถามเด้อถามจังซี่ล่ะเพิ่นว่า
ครับ ครับ
อืม
กล้าครับ กล้า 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 กล้า
<laughs>
กล้าเลยนะครับ
เออ
เนาะครับ เอฟ ซี
เพิ่นท่าอันปูท่าใดเออ
เก้าห้า อืม ครับผม
เก้าห้ากาบ่เพิ่นว่าอันผู้หญิงนั่นห้าร้อยบ่าวแอมนั่นมันต้องพันหนึ่ง
ครับผมครับ ครับ แม่นครับ
มันจังคือเพิ่นว่า
ครับผม
เออ
บ่ต้องซื้อจ๊อกแจ๊กเนาะครับเนาะ
เออบ่ต้องลำไรเพิ่นว่า
ครับ
เธอเดียวจบไปเลยเพิ่นว่า
เอารวยไปเลย
<laughs> เก้าห้ากาบอว่า
เนาะครับ ครับผม
ว่าว่าผู้เจ๊กให้ถามเพิ่นว่านะถามเลยถามจังๆเลยบ่ต้องลำไร
ครับ เก้าห้า
เพิ่นซื้อบ่ซื้อสั่งให้ถามจังซั่นเพิ่นว่า
ครับ สุดยอดสุด
ผู้หญิงนั่นห้าร้อยอันบ่าวแอมนั่นต้องพันหนึ่งเพิ่นว่า
ครับนั่นเก้าห้ากับหนึ่งห้าศูนย์หรือว่าหนึ่งศูนย์ห้า
เออ เออ
นะครับอาจารย์
เฮาเฮาต้องตีว่าตัวเลขที่ให้ซื้อนำเนาะแต่เพิ่นว่าให้เจ้าซื้อได้พันหนึ่งเพิ่นว่า
ครับ ครับ
อันแม่อันผู้หญิงนั้นแม่นางนั้นห้าร้อยเพิ่นว่า
ครับผม
เออ
อืม
ผู้ชายนั่นมันต้องพันหนึ่งแม้ผู้ขับรถเพิ่นว่า
แม่นแม่นครับ แม่นครับ
เออ
โอ้ มาเจอกันแบบโชคดีวุดวิดเลย
นั่น เก่าหาทะเบียนรถ
โอ้ทะเบียนรถผมอีกอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้
เออ
เอฟ ซีมันกันนั่น
เออทะเบียนรถเลย
นี่ล่ะครับ นี่รถ
เพิ่นขับรถมานั่นท่าเลยเพิ่นว่า
อืม
ค่ะ
เออท่าเลยถามเลย
รถ แห่งรถ
บ่ต้องลำไรถามตรงๆโลดเพิ่น
คำคูณตัวครับนี่
ค่ะ
พี่เราได้พอ
ทะเบียนรถบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ล่ะครับล่าตัวเลขให้เอฟ
เออ
ซี
ก็สิเป็นตัวเลข
น้ำมันกระจำเจแน่ล่ะล่ะครับ <laughs>
หนึ่งห้าศูนย์กับเก้าห้า
เออ
บบสองเก้าสี่ห้าครับ
เพิ่นขับรถมาจอดถามเลยเพิ่นว่า
อืมครับ
กล้าบ่เพิ่นว่า
ครับผม ครับเก้าห้าเนาะครับเนาะ
เออ
สองตัวสามตัวนี่เป็นตัวไหนครับอาจารย์
สองตัวนี้เอาน้ำรถแล้วเนี่ยเอาน้ำรถเจ้าก็ว่าให้ขับรถมาทาเลยเพิ่นว่าถามเลย
โอ้โอ้ครับขับรถมาถามเลย
เออขับรถมาฮอดถามเลย
เก้าห้า โอ้แต่แต่มันสลับกันในทะเบียนรถผม
เห็นบ่มัน เออบ่มันมันขวมตัวหนึงล่ะ
ผมเป็นความตัวหนึ่ง
นะเอากับตัวถ่ายเออสิบ่เป็นหยังครับ
ครับ แต่ก็คือครับ
แต่ก็ก็คือการที่เพิ่นเว้านะเก้าห้ากาบ่เพิ่นว่า
โอ้เก้าห้า
เก้าห้า
เออ
อืม
กับ
เก้าห้ากาบ่
ครับ
กับหนึ่งห้าศูนย์เนาะค่ะเนาะ
กับหนึ่งห้าศูนย์
เออก็ห้าร้อยกับพันหนึ่งเนาะก็หนึ่งห้าศูนย์แล้วเขาตีเอาหนึ่งตัวหนึ่งเอาหน้าเนาะ
ครับ แมน แมนครับแมน
ค่ะ
หรือว่าจะเอาหนึ่งศูนย์ห้าก็ได้เนาะครับ
เออหนึ่งศูนย์ห้าก็ได้
ครับ ยุ่งหลายเนาะอาจารย์
ยุ่งหลายเท่านี้ตัวเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้บ่ครับอาจารย์
ครับเท่านี้หลายตัวละ
โอ้เอฟ ซี คิดฮอดหลายครับ โอ้เนาะครับเนาะ
<laughs> ก็ว่าโอ้จังใดเนาะว่า
เดี๋ยวจักมือเขาจังไปส่งเอาเนาะครับเนาะไปหาไปไหว้ปู่เจกซื้อของไปเซ่นไหว้เพิ่นแน่ครับเพราะว่า
ก็สร้าง แม่น แม่น เพราะว่าลงหน้าแล้วเนาะ
บ่นานแล้วนานแล้ว
งานเนาะ
นานแล้วเดี๋ยวสิไปไหว้ปู่เจกจักมือก่อน
อืม
ช่วงนี้อาจารย์ก็อยู่บ้านตลอดเนาะครับเนาะ
แวะเพราะว่ามื้อแลงนี่ต้องไปสวดอภิธรรมงานหน้าเพิ่นตาย
โอ้ครับครับครับ
อืม
เดี๋ยวสิไปเบิ่งบ้านเลขที่เพิ่นนำนะ
ครับเอาได้ครับผม
เพื่อจังใดเพิ่นอันนี้สิจุดธูปบอกเพิ่นนำยังนำบ่ได้ธูปหมดพอดีเลย
ครับ ครับผมได้ครับ
ธูปเทียนหมด
ค่
ได้ครับ
พอดีเลย
ะ
ครับขอบคุณครับอาจารย์ต้อมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีคร
ค่ะ สวัสัดีค่ะ
บครับผม
ว่าบ่าวแอมมาท่าเลยเพิ่นว่างวดนี้ล่ะท่าเลยมาปู่ท่าได้เพิ่นว่า
ฮะ ทาเลยบ่ครับ เก้าห้า
ท่าท้ายหนักเพิ่นว่าบ่แม่นท่าตีได้เพิ่นว่าท่าท่าเพิ่นกล้าบ่เพิ่นว่า
ครับครับ ครับผม กล้าครับเนาะครับเนาะ
เออ
เอาตัวเลขของอาจารย์ต้อมของเฮาครับ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้ครับ
ปกติเขาเราบ่เคยว่าเก้าห้ากาบ่ใดเห็นบ่เราสิเสกเห็นบ่เนาะเราสิบ่ตรงๆนั่นว่าเก้าห้ากาบ่
หนึ่งห้าศูนย์อืม ครับ ครับ ครับ
เพิ่นว่า
แม่นแม่นแม่น
ยุ่งหลายแฮง
ยุ่งหลายครับอาจารย์นี่ครับผม
จ้ะ
งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันหกร้อยหกสิบเจ็ดครับ
หลายแฮง
นะครับเนาะอันนี้เป็นทะเบียนรถครับ ทะเบียนรถค้ำรถคูณตัวครับนี่นิสสันฟรอนเทียครับท่านผู้ชมเนาะนี่ เก่าแล้วล่ะครับ ให้ถือรางวัลที่หนึ่งพุ่นน่ะเนาะครับเนาะพอสิได้ คันใหม่นำเพิ่นให้มีโชคมีลาภครับ สองเก้าสี่ห้า สองเก้าสี่ห้าตัดเลนครับหรือว่า อาจารย์ต้อมเพิ่นบอกหนึ่งห้าศูนย์แล้วก็ปู่เจ๊กให้เก้าห้าครับ เอฟ ซี อู้ยุ่ง เก้าห้าห้าเก้าเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งกศิลา เอฟ ซี ไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่อย่าเพึ่งไปไส เอฟ ซี มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ